ครับผม วันนี้เราสิมาทดสอบ เสียงสนู ใบขนาด 14 มิลครับ พลาสติกชนิดบางครับผม หัวเป็น หัวไม้ไผ่ครับ
ที่บอกว่าพี่จี
หัวไม้ไผ่
มันคือบ่เอื่อยไหมมันบ่ได้คือบ่
โอเค ทำนองก็สิประมาณ กลางๆครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ